เอ้า มื้อนี้เดี๋ยว เห็นผู้ใดเฮ็ดหยังม่องแม่งม่องแม่งอยู่เด้อบัดนี้ครับ ผมสิพาไปเบิ่งเห็น ไอ้นัทเลาเฮ็ดอิหยังเลาวะ ม่องแม่งม่องแม่งเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ฮ้วย เฮ็ดอิหยังอะน่ะพี่ เฮ็ดอิหยัง มานั่งเฮ็ดหยังผู้เดียว เป็นบ้าบ่หนาวบ่นี่
ให้หิมะ
ว้ายมาหิมะเอาไปไผเอาไปไผ
โอ้ยเด้อมีแต่คนโทรมาย่ำเลยก็บอกว่าเอาหิมะมาฝากแน่ก็เลยก็สิจัดให้แล้ว
อ๋อ มันสิเอากลับไทยจั่งใดวะเนี่ย
เอาก็ให้ใส่ขวดไปให้แล้วดิ
เขาคือว่าหิมะมันเป็นรสชาติจั่งใดซิมเบิ่งกันนะเขาว่ามันกินได้ เป็นจั่งใดบัดนี้
ว่าคืออยู่ อาสันซิมเบิ่ง
รสชาติ
พอโทรมาก็บอกว่าเอาหิมะมาฝากแน่ผู้ใดก็บอกว่าหิมะมาฝากแน่ก็ได้ให้ให้
อ้อ เอาไปหลายหลายบัดนี้
ตื่นแต่เช้าหน้าตากับท่านน่ะล้างอยู่ฟันกับท่านน่ะแปรง
อืม
ต้องตื่นแต่เช้ามาให้เดี๋ยวมันบ่มีเดี๋ยวสายมามันเบิด โอ้ยโอ้ยตกใจเบิดหามึงเอ้ย เฮ้ย ครับจังไงก็ฝากติดตามมาแล้วครับเดี๋ยวเนี่ยสิเอาไปฝากอยู่ไทยแล้วคนใดที่อยากได้
โอเค บ๊ายบาย
นะครับเดี๋ยวแค่นี้แล้วครับเดี๋ยวมื้อนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ